ยังคงมีกิจกรรมดีๆนะคะ มอบให้เป็นของขวัญสุดพิเศษเพื่อตอบแทนเหล่าแฟนคลับที่ร่วมกิจกรรมกับ True AF10 ทุกโหวตลุ้นรถนิสสันมาร์ชค่ะ เมื่อทุกๆโหวตที่ท่านได้โหวตให้กับนักล่าฝันของ True AF10 จะเท่ากับ 1 สิทธิ์ที่ร่วมลุ้นเป็นเจ้าของรถยนต์นิสสันมาร์ชรุ่น 1.2 eCVT ราคา 478,000 บาท โดยคุณรุ่งฟ้าเกียรติพจน์ผู้ช่วยบริหารงานกรรมการผู้จัดการใหญ่ และผู้อำนวยการด้านบริหารแบรนด์และบริหารสื่อโฆษณากลุ่ม บริษัท True Vision True Corporation จำกัดมหาชนนะคะ ได้ให้เกียรติในการจับรายชื่อผู้โชคดีเพียงหนึ่งเดียว ที่จะได้รถนิสสันมาร์ชไปครอบครองค่ะ โดยมีตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆ และน้องๆ True F10 มาร่วมเป็นสักขีพยานในการจับรางวัลในครั้งนี้ด้วย
นี้และซึ่งภาพนี้นะเรียกได้ว่า เป็นกุญแจรถยนต์นิสสันมาร์ช
AF10 วันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างมากมาย ก็จากกองภูเขาของเบอร์ SMS ที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะจะมีผู้โชคดีเพียงแค่หนึ่งท่านเท่านั้นนะคะ ที่เราจับฉลากขึ้นมาแล้วจะได้รถนิสสันมาร์ช1คันค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆเสียงโหวตและก็ทุกๆ SMS ที่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ AF10 ทั้ง 12 คนค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับ คนที่จับได้รางวัลผู้โชคดีด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะก็ถือว่าแบบมีเยอะมากเลยนะคะ
ครับผม
กับนี่ค่ะกองข้างหลังเบอร์ของทุกๆคน
โอ้โห เยอะมาก10 ล้านน่าจะเลยนะฮะ10 ล้านหมายเลข
น่าจะเลย พวกเราก็แสดงความยินดีด้วยนะคะยังไง ขอเป็นตัวแทน 2F10 ทุกคนนะคะ บอกเลยว่าทุกคนอยู่ได้ตรงนี้ก็เพราะว่าพวกคุณที่ให้คะแนนโหวตพวกเรามา แล้วก็อันนี้ก็เป็นเพียงของรางวัลเล็กน้อยที่ได้มอบให้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
กับผู้โชคดีที่
ใช่ครับ
ร่วมสนุกแล้วก็ร่วมดูพวกเรามาตลอดทั้งซีซั่นเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม
อ้าวแล้วพบกันกับกิจกรรมดีๆ แบบนี้จากทาง True Vision ที่จะตัดขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ที่ทางช่อง True Insight นะครับ
โอเค